นี้
เดี๋ยวข้าก็
ต้องยก ขันหมากมาแต่งงาน
ยังไม่เจอเมียเลยอะ ข้าเสมาจะขอสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินหน้าเทวดาทุกองค์ ถ้าข้าไม่เจอเมียของข้า ข้าจะบวชตลอดชีวิตไม่คิดปีใหม่
จริงนะจริงนะ
ชีวิตกูรักผู้หญิงแค่คนเดียวเพื่อน
เออกูเชื่อมึง
กูทำยากเมียกู
โอ้ร้องห่มร้องไห้นะใจเย็นนะ ไป
สวยจริงนะน้องสาว ผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มใบ ทำบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไลบาดหัวใจนุ่มหนักหนา
บ้า
บาดเฮ้ย อะไรล่ะ
จะมึงยังไงเล่า เมื่อกี้บอกว่ารักเพียงคนเดียว
มันตกใจอ่ะ